สวัสดีท่านผู้ชม channel NapolGamer TH ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชมรถไฟยามเย็นกันที่ชุมทางบางซื่อนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณฝั่งย่าน LD นะครับ เป็นฝั่งที่ไว้เก็บรถไฟทางไกลนะครับผม นี่ก็จะเป็นชุดรถนะครับที่จะเตรียมไปทำรถเขื่อนป่าสักและก็ รถเฉพาะกิจ นะครับในวันเสาร์ที่4 พฤศจิกายนนี้นะครับ เรียกได้ว่ามากันครบชุดเลยนะครับบฟกปครับแล้วก็มีรถนอนบชทป JR West นะครับ มีบกขป หมายเลข1003ด้วยนะครับเหลือเพียงแค่1คันที่ใช้การได้ในประเทศไทยนะครับ มาแล้วครับผมขณะนี้เวลา 16:50 น.ขบวนรถพิเศษเปล่า LD กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ โอ้ยรถยาวมากครับท้ายยังอยู่นู้นอยู่เลย โอ้ย นี่นะครับรถจาก QSY รับริ้วมานะครับผมเป็นริ้วรถพิเศษนะฮะ5242ล็อตที่3นะครับ ไปแล้วครับโอ้ยบจพป1111นะครับบจพป131บชทป103 107บนทป238ครับ122บฟกปดัดแปลง หมายเลข1108บนทป233บชทปมาอีกแล้วครับเบอร์108คันนี้ออกงานบ่อยและบกขปครับโอ้ย รถนอนแดวู1122ครับออกมาละมาใหม่อันนี้ก็1128สีสดใหม่ทุกคันเลยนะครับ1101ครับแดวูเบอร์แรกครับเป็นรถนอนแดวูเบอร์แรกบชสโถงเบอร์476นะครับบชสชั้น3 1322บจพปจัดเฉพาะ231 241และก็ จัดเฉพาะเบอร์ที่221ปิดหายไปด้วยรถนอนบนทป205นะครับ โอ้ยสวยงามมากครับเลี้ยวยาวมากเลย นี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถเขื่อนเที่ยวปฐมฤกษ์กันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้มีเดินขบวน 921 ไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และก็รถนำเที่ยวอีกหลายขบวนนะครับ ที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ วันนี้เวลา 5:50 น.นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าโถงกันเลย ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 275 นะครับผมปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาดัง ที่ 7 แล้วนะครับ GEA 4527 นะครับผม 5:55 น.ตามเวลานะครับ ขณะเดียวกันฝั่งทางนู้นก็จะมีรถดีเซลรางสปรินเตอร์อยู่ด้วยนะครับ เตรียมทำขบวนรถเร็วขบวนที่ 997 นะครับ บรรยากาศณเวลานี้นะครับก็ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมืดอยู่นะครับ ไปแล้วครับขบวน 275 บชส.ลายเลือดหมูไปคันหนึ่ง ถ้าสัญญาณอนุญาตแล้วนะครับ ไฟขาว นั่นก็คือขบวนรถสามารถออกได้แล้วนะครับ มาครับ QSY เปิดไฟเฮดไลท์แล้ว ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 921 ปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเวลา 6:04 น.ล่าช้าไป 4 นาทีนะครับผม QSY 5242 ทำการนะครับ เที่ยวแรกวันนี้ ความยาวของขบวนรถอยู่ที่ 15 คันถ้วนนะครับ ไปแล้วครับ ไปครับเปลี่ยนมุมงาน คันที่ 1 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นนั่งไปตลอดทางเลยนะครับบชทปนะครับปรับปรุงมาใหม่สวยสดงดงามมากเลย2คันถ้วนครับกับขบวน921ในวันนี้บจพป131ครับบจพป111ครับ มีวชสโถงด้วยนะครับคาดว่าน่าจะให้ชมวิวนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ที่เหลือก็จะเป็นรถบชสชั้น3นะครับหรือชั้นสามัญล้วนๆเลยนะครับ ความยาว15คัน โอ้ปีนี้มาค่อนข้างที่จะยาวนะครับของในวันถัดไปก็จะยาวเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีผู้โดยสารรอขึ้นที่ชุมทางบางซื่อด้วยนะครับไปครับคันสุดท้าย เครื่องหมายท้ายดีครับขบวน921ออกกรุงเทพหัวลำโพงไป 6:04 น.ลาช้า4นาทีนะครับ QSY 5242ทำการตามกำหนดการออกเวลา 6 นาฬิกาตรง นะครับถือว่าเวลาดีนะครับไม่ล่าช้ามากแต่อย่างใดนะครับ มาแล้วครับขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่909และขบวน911ปลายทางสวนสนประดิพัทธ์และปลายทางสถานีน้ำตก กาญจนบุรีนะครับขณะเดียวกันสปรินเตอร์ก็ออกจากโรงรถดีเซลรางแล้วนะครับ วันนี้ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่909และขบวน911วันนี้ลงเทียบล่าช้าที่ชานชาลาทางที่7นะครับ คันท้ายเป็น NKF หมายเลข1251นำมา โอ้ยสวยงามมากเลยครับ ไปแล้วครับ เทียบชานชาลาทางที่7สสมป2104นะครับเป็นรถแอร์ อันนี้ยืนพื้น2ริ้วแบบเรียบง่ายนะครับเป็นกสขปิดหน้าท้ายแล้วก็รถแอร์อยู่กลาง ส่วนริ้วนำนะครับ ริ้วนำจะเป็นปลายทางสถานีน้ำตกนะครับผม ลงเทียบชานชาลาทางที่7ครับคันนำหมายเลข1130สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับมาแล้วครับขบวนรถเร็วขบวนที่997ประจำสายบ้านภูตาหลวง
997 กรุงเทพปลายทางบ้านภูตาหลวงเมื่อกำหนดเว ลา 6:45 น.มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 9 ขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ 997 กรุงเทพปลายทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา
วันนี้ได้เป็นชุดสปรินเตอร์ 2503 2115 และ 2501 นะครับ โอ้ย สวยงาม เป็นรถเร็วนะครับ ปลายทางบ้านภูตาหลวงออกเวลา 6:45 นาที
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพปลายทางบ้านภูตาหลวง เที่ยวกำหนดเวลา 6:55 น.จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 8 ค่ะ
เข้าเทียบชานชาลาทางที่ 9 กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ขณะนี้เวลา 6:43 นาทีนะครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ 909 และขบวน 911 ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงล่าช้า 13 นาทีนะครับ คันนำ 1130 ไปแล้วครับ ริ้วด้านหน้าเป็นปลายทางสถานีน้ำตกนะครับ ริ้วถัดไปก็จะเป็นปลายทางสถานีไปทางที่หยุดรถนะครับ สวนสนประดิพัฒน์นะครับ จะแยกริ้วขบวนกันที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เป็นลำดับถัดไป วันนี้ล่าช้า 13 นาทีออกจากกรุงเทพหัวลำโพง ไปแล้วครับ เครื่องหมายท้ายดีครับขบวน 909 และขบวน 911 นะครับผมออกไปเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นคิวของขบวนรถเร็วพิเศษขบวนที่ 997 นะครับ ไปทางบ้านภูตาหลวงที่จอดอยู่ณชานชาลาทางที่ 9 โดยขณะนี้เวลา 6:45 นาทีนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 997 ปลายทางบ้านภูตาหลวงนะครับผม ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับ คันนำหมายเลข 2501 นะครับ โอ้ยสวยงามเครื่องหมายท้ายดีขบวน997มาแล้วครับฮิตาชิ4511ตะแกรงดั้งเดิมนะครับมีคันเดียวในไทยแล้วนะครับตอนนี้เข้ารับทำขบวน283ปลายทางบ้านภูตาหลวงนะครับ4548เข้าทำรถพิเศษซานตาเฟ่นะครับผม เป็นรถเหมาเช่าจัดเฉพาะนะครับไปเขื่อนป่าสักเช่นกันแต่ออกช้ากว่า921นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับ4511ไปครับเครื่องหมายท้ายดีขบวน283ในขณะเดียวกันก็มีการสับเปลี่ยนในโรงนะครับแดวูเบอร์2529กำลังถอยเข้าโรงไป มาแล้วครับรถจาก QSY ล็อตที่3หมายเลข5245จากโรงรถจักรชุมทางบางซื่อนะครับ เข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงรับทำขบวนรถ พิเศษขบวนที่995ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ไปครับเตรียมต่อขอพ่วง โอ้ย สวยงามนะครับ QSY ล็อตที่3รับทำขบวนไป โอ้ต่อนิ่มๆเลยครับวันนี้ เรียกว่าอีเวนต์ประจำกรุงเทพหัวลำโพงวันนี้เยอะมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าพิลึกมากแปลกมากด้วยนะครับผม ขณะนี้เวลา 7:20 น.นะครับ ขบวนทางด้านขวาชานชาลาทางที่ 6 เป็นขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะเหมาเช่าเป็นขบวนที่ 973 ไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โคกสลุงนะครับแล้วก็ทางซ้ายชานชาลาทางที่ 5 เป็นขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะกิจนะครับขบวนที่ 995 ปลายทางท่าเรือแหลมฉบัง
โปรดทราบว่า รถไฟประมาณ 3 นาทีจะได้เวลา
ขบวนรถ ชานเมืองขบวนที่ 384 นะครับเพิ่งเข้ามาเลย จากชุมทางฉะเชิงเทรานะครับผม973 ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้วนะครับ ตามกำหนดการครับผม บชส 476 นะครับนำไปบชปป 321 บชพป 341 ครับบชพป 331 โอ้โหรถจัดเฉพาะเยอะมากครับ231ถัดไป ไปคันหนึ่งครับหมายเลข331และก็ปิดท้ายไปกับปปชปหมายเลข1นะครับ ไปครับเครื่องหมายท้ายดีขบวน973ออกตามกำหนดเวลานะครับ ขณะนี้เวลา 7:40 น.ครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่993ปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรา ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงตามเวลาครับกีฮะล็อต1ทำขบวนครับผม เครื่องหมายท้ายดีครับขบวน 993 ออกตามกำหนดเวลานะครับ
เทียบปลายทาง
ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 372 จากปราจีนบุรีครับ
เทียบขบวน ชานชาลาที่ 5
เข้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงชานชาลาทางที่ 11 อันสตอม 4129 สีสดงดงามมากเลยนะครับ มาครับบชสปหมายเลข 2 และก็รถควีนแลนด์นะครับ ขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะกิจนะครับขบวนที่ 995 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางท่าเรือแหลมฉบังขณะนี้ ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับตามกำหนดเวลา 8:30 น.นะครับ ขบวนรถนี้เป็นขบวนรถของผู้ว่านายกรัฐมนตรีนะครับจะไปดูงานที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เกี่ยวกับโลจิสติกส์ นะครับการขนส่งทางเรือ USY 5245 ครับทำขบวน สวยงามเลยนะครับ เป็นรถนอนแอร์นะครับจำนวน3คันนะครับ แล้วก็รถขายอาหารปรับอากาศนะครับเป็นรถเสบียง รถนอนนะฮะบจพปหมายเลข241เป็นกระจกด้านนะครับมองไม่เห็นภายใน221ก็กระจกด้านนะครับ ไปครับเครื่องหมายท้ายดีขบวน995ครับ ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังครับ กลับมาอีกทีก็ราวๆเกือบ4 โมงเย็นได้เลยนะครับ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่201นะครับจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีพิษณุโลกนะครับผมกำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อชานชาลาทางที่3นะครับ วันนี้ได้รถจากฮิตาชินะครับผมหมายเลข4522นะฮะ โอ้ยสวยงามครับ ไปแล้วครับโอ้ย ขบวน201นะครับปลายทาง พิษณุโลก ในขณะเดียวกันนะครับก็มีขบวนรถธรรมดาขบวนที่208จากนครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับผมกำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาทางที่4นะครับ
ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้ยเสียงยังคงไพเราะเหมือนเดิมนะครับเสียงเครื่องยนต์ฮิตาชิ คัมมิน KTA 50L จำนวน2เครื่องบชส.ปิดท้ายไป เครื่องใหม่ จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางซ่อนนะครับ มีรถหินนะครับกำลังผ่านโอ้ย450ครับ ไปแล้วนะครับไม่ทราบนะครับว่าปลายทางที่ไหนนะครับ เครื่องหมายท้ายดี สายสีแดงออกไปแล้วครับ ในขณะเดียวกันมีขบวนรถเร็วขบวนที่172จากสุไหงโกลกนะครับผม กำลังผ่านแล้วครับมาเลยครับพี่กาชี4509โอ้ย โอ้ยซิ่งมากเลยนะครับวิ่งเต็มพิกัดเลย ความเร็ว90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สถานีถัดไปกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับผม
รถไฟขบวนต่อไปจะไม่จอดที่สถานี
ผ่านไปไม่นานนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐขบวนที่32จากชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีบางซ่อนแล้วนะครับผม มาแล้วครับ รถจักร QSY อุ้ย โอ้ยวิ่งผ่านไวมากๆเลยนะครับ เครื่องหมายท้ายดี เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวมาชมกันได้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ